ก็คือเลขหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะ มันมีกลิ่นยังไงนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเลขห้าเป็นดาวของความรู้เลขของคนที่มีคุณธรรม เป็นเลขของคนที่มีสติมีปัญญา พอมาอยู่กับเลขหนึ่งเนี่ยเป็นเลขที่มีความโดดเด่นนะคะ เป็นเลขของคนที่มีแนวโน้มที่จะมีความมีออร่า แล้วก็มีบุคลิกลักษณะ มีลักษณะของคนที่มีความเป็นผู้นำหรือว่าแสวงหาปรารถนามุ่งมั่นหาความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้น หนึ่งห้าห้าหนึ่ง มาอยู่ติดกันหมายถึงว่าคนที่แสวงหาความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนานับประการโดยการใช้กึ๋นใช้ไอเดียใช้มันสมองใช้สติปัญญาของตัวเองทำให้เกิดในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ เลขนี้ใช้แล้วค่อนข้างที่จะมีมาตรดี มาตรดีมาจากเลขหนึ่งกับเลขห้า เลขหนึ่งเนี่ยเป็นเลขของความเป็นผู้นำในตัวเอง แล้วก็เลขห้าเนี่ยเป็นเลขของความสุขุมนุ่มลึก เพราะฉะนั้นแทบไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ว่าคนที่ใช้คู่เลขหนึ่งห้าห้าหนึ่งในเบอร์เนี่ยจะมาดเท่หรือว่าสวยสง่าแค่ไหนนะคะ รวมถึงเป็นเลขที่ดูแล้วเป็นคนมีสติมีปัญญาจริงๆด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานพยายามที่จะใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองเนี่ยทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จได้ในทุกๆแนวทาง แล้วก็เป็นเลขที่ ถ้าเป็นในวัยเด็กใช้หรือว่าวัยที่เป็นพวกนักเรียนนักศึกษาหรือว่า ทุกๆวัยค่ะ ใช้แล้วก็จะเป็นคนที่เรียกว่ามีสมาธิดี มีสติดี แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้เรื่องราวต่างๆได้เป็นไปในทิศทางที่ดี แล้วก็จดจำเรื่องราวต่างๆได้ดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ถือว่าเป็นเลขของคนมีกึ๋นอีกเลขหนึ่งที่อาจารย์ขออนุญาตนะคะ ต้องบอกขออนุญาตบางคนบอกไม่อยากใช้นะคะ อาจารย์ขออนุญาตแนะนำให้ใช้แล้วก็ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยไม่จำกัดนะคะ จบไปแล้ว หนึ่งห้าห้าหนึ่ง นะคะ แล้วก็เลขนี้อีกนิดนึงละกันเป็นเลขของความรักที่ดี แล้วก็มีบริวารที่ดีด้วยนะคะ ความรักที่ดีเพราะอะไร เพราะว่า หนึ่งห้าห้าหนึ่ง เนี่ยจะเป็นลักษณะคนที่เลือกทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเหมาะสม แล้วก็ใช้เหตุผลเป็นหลัก ชีวิตคนเราเนี่ยเวลาที่มีเหตุผลเป็นหลักมันก็มีแนวโน้มที่จะผิดพลาดได้น้อยมากๆ ถามว่ามีโอกาสที่จะผิดพลาดไหม ก็มีนะคะ แต่ว่ามันน้อยเหลือเกินนะคะ